สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศเช้านี้เนาะพี่น้อง อากาศเย็น ลมวีวีอีกแล้วพี่น้อง มืด สายแล้วเด้อจ้า แต่ว่าหากบ่ทันได้มีแดดเลยจ้า โอ้ อากาศเนาะพี่น้อง มา สายแล้ว แต่ว่าตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่พี่น้อง ตะเว็นยังบ่ทันได้โผล่ออกมาอยู่ เอ้า ฮอยฝนรินติเนี่ย โอ้ คันสิรินส่ำนี้ก็อย่ารินเถาะเนาะพี่น้องเนาะ คันสิตกส่ำนี้เนาะ รินแต่เหิงอีกแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือเป็นฮอยขี้ดินนั่น ฮอยเม็ดฝนไหมจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ตัวนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ที่เป็นอากาศครึ้มๆ แบบนี้ค่ะ มาฝากพี่ฝากน้อง หลังจากที่มีข่าวไอ้นั่นออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผู้ใดเผาอ้อยเผาหยังนะ เป็นผิดกฎหมายนะจ๊ะ ตอนนี้อากาศทั้งแถวบ้านเตยบ่มีเผาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ครั้งก่อนที่เตยเคยลงให้พี่น้องเบิ่งว่า เผาอ้อยเผาหยังเนาะ มันบัดนี้ฝุ่นมันปลิวขึ้นมาเต็ม เดี๋ยวนี้บ่มีเผาจ้ะ ตอนเนี้ยบ่เห็นมีเผาเด้พี่น้อง ตอนนี้ไม่เห็นว่าจะมีเผาอ้อยเลยจ้ะ นี่ อากาศมื้อนี้เป็นแบบนี้ค่ะ อากาศเย็น บ่มีแดด แต่บ่รู้ว่าช่วงบ่ายมันสิแดดแฮงบ่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะสวนเลาะท่งเลาะท่าคือเก่าแหละพี่น้อง บักม่วงกำลังสิออกหมากน้อย ดกอยู่พี่น้องปีนี้ แต่บ่รู้ว่ามันสิติดหลายปานใดเนาะ แต่หมากน้อยนี่ดกคักกว่า เอ้ย ว่าแม่นนั่น บักม่วงป่าน้อยๆ เห็นไหมพี่น้อง <laughs> บักม่วงหัวแมงวันเห็นไหมจ๊ะ ว่าเมื่อกี้เตย <coughs> บ่ค่อยได้ลงคลิปนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นหยังดอก ต้องขออภัยสุผู้สุคนละ เดี๋ยว โอ้ ดอกไม้หล่น ดอกไม้อันนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง จนป่านนี้ยังบ่ทันเซาออกดอกอยู่จ้ะ เดี๋ยวมีหยังให้พี่น้องเบิ่ง เตยต่อยมาหลายเติบอยู่พี่น้อง เตยต่อยเกือบทุกมื้อจ้ะ เตยเว้นมื้อนะคะ ปานนั้นมันก็ยังนั่น มันก็ยังหลายอยู่พี่น้อง ต่อยบ่ทันมันพี่น้องจ๋า กินบ่ทันมัน หาลางเทื่อไปหาที่กัน มันแตกไปแล้วเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ มันแตกแล้วมันหล่นเบิด เพราะว่าอยู่นี่ก็มีแต่เตยกินผู้เดียวเนาะจ้ะ พี่มอดเขาบ่ได้อยู่ แตกแดงเต็มต้นจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดสิเอามาหานี่ไปกิน มาต่อยเอา <laughs> นะคะ บักขามเทศพี่น้อง บักขามเทศ มะขามเทศหรือบักขามแปรหลายๆ ท่านเอิ้นเนาะ แต่ว่าบ้านเตยเอิ้นบักขามเทศนะพี่น้องจ้ะ อันนี้มีสองต้นเลยจ้ะ แต่ต้นหมากใหญ่ๆ เนี่ยที่เตยเก็บทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยจ้ะ มันเริ่มแตกออกเบิดแล้วจ้ะเนี่ย มันเริ่มแบบเนี้ย ออกเบิดแล้ว เหลือแต่เปลือกแดงๆ เต็มต้นอยู่ แต่ว่าต้นนี้น่ะ มันก็มีหน่วยนั่นอยู่ แต่ว่าอยู่ด้านบนหัว เตยเอาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเปลือกด้านในมันจะต่างกันเด้พี่น้อง อันนี้เปลือกด้านในจะเป็นออกขาวๆ เด้อจ้ะ นี่ เปลือกด้านในขาว แต่ว่าเปลือกตัวนี้ เปลือกด้านในจะเป็นสีออกแดงๆ เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ นี่จ้ะ คนละต้น คือต้นที่ปลูกจริงๆ ก็มีแค่สี่ห้าต้นจ้ะ หลังจากนั้นก็คือเมล็ดมันที่ไปซื้อทางอื่นมากินแล้ว วันนี้หว่านถิ่มไว้เลาะๆ ขอบนาขอบหยังจั่งซี้จ้ะ ริมนาริมหยังจั่งซี้จ้ะพี่น้อง มันขึ้น ก็เลยได้เอาไว้ แต่ว่าต้องให้มันเป็นหมากแล้วซิมเบิ่งว่าคันมันบ่หวานจั่งค่อยตัดถิ่มเด้อพี่น้อง ตัดถิ่มหลายต้นอยู่จ้ะ ที่มันบ่หวาน พวกนี้ก็รสชาติดีอยู่จ้ะ รสชาติแซ่บอยู่อันนี้ แต่ว่าต้นด้านในอันฝั่งทางนั้นที่มันมีอยู่สี่ต้นเรียงกันนั่น เตยบ่ไปต่อยเอาพี่น้อง บ่ได้ย่างไปต่อยเอา ปล่อยให้นกให้หยังกิน กินไปพร้อมนั่นล่ะ ได้บักขามเทศมาฝากอวดพี่น้องมื้อเนี่ย ขามเทศหวานๆ จ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ลมวีวีอยู่เด้พี่น้อง มื้อวานนี้บ่มีลมเลย อุ้ย เอ้า อึ้งตึงอยู่ เอ้า บ่มีลมบ่มีหยังเลยมื้อวานน่ะ มื้อนี้มืด บ่ทันได้มีแดดด้วยจ้ะ ตะเว็นอยู่สูงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ส่องลงมาอยู่นะคะ บรรยากาศเช้านี้ บริเวณทุ่งนาคำมอดเนาะพี่น้องเนาะ PM 2.5 ก็น่าจะลดลงแน่แล้วล่ะ เบิ่งทรงน่ะพี่น้อง เพราะว่าแถวบ้านเตยบ่ค่อยมีคน บ่มีคนเผาอ้อยแล้วจ้ะตอนเนี้ย บ่มีคนเผาอ้อยแล้วจ้ะ หรือสิมีตอนกลางคืนก็บ่รู้เนาะพี่น้อง แต่ตอนเช้าตามที่เตยเห็นนี่บ่มีเผาจ้ะ นี่ แปลงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาตัดอยู่พี่น้อง ทุกปีคือเตยจะห่วงแต่เรื่องนี้แหละจ้ะ ห่วงแต่เรื่องไฟไหม้นี่แหละ ย้านมันไหม้ลามมาทุ่งไร่ทุ่งนา ย้านมันลามใส่ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งคือมีมาตรการว่าห้ามเผาอ้อยเผาอัน มันผิดกฎหมายจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ดีอย่างหนึ่งคือเซฟเรื่องไฟไหม้ ลามบ้านลามซองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เซฟเรื่องฝุ่นพร้อม ก็ดีอยู่จ้ะที่มันมีมาตรการที่ออกมาสำหรับเตยนะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าหลายๆ ท่านสิคิดจั่งใดเนาะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ คือมันดีสำหรับเตยเนาะ เพราะเตยค่อนข้างที่จะ ถ้าฝุ่นหลายๆ เนี่ยคือไอคือจามโลดล่ะพี่น้อง เจ็บคอคอแห้งเลยล่ะ ถ้าฝุ่นหลายๆ จ้ะ นะคะ บรรยากาศเช้านี้อากาศดีอยู่จ้ะ สดชื่นอยู่ แดดเริ่มออกเริ่มหยังแล้วพี่น้องจ้า ก็เจ้าของก็จะได้เฮ็ดภารกิจเจ้าของบัดทีเนี่ย นี่ละ ไปทำความสะอาดร้านกาแฟกันบัดนี้พี่น้องจ้า หลังจากที่ไปต่อยบักขามเทศมาแล้ว <laughs> แล้วก็จะได้รดน้ำต้นไม้ไปนำพี่น้อง โอ้ย พู้นล่ะ นานเป็นหน่วยแท้บุปีเนี่ย เงียบเหงาคือเก่าจ้า ลูกค้าก็มาปะปายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับร้านกาแฟ เปิดปกติเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า กาแฟวิ่งว่าวกาแฟโบราณ เปิดร้านปกติจ้ะ ท่านใดเห็นป้ายน้อยๆ อยู่ทางหน้าพู้น แวะเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ แวะมาเติมคาเฟอีน แวะมาเติมความหวานกันได้พี่น้องจ้า ที่ร้านกาแฟเล็กๆ กลางทุ่งนาจ้ะ สำหรับท่านที่สั่งส้มเนื้อส้มหมูเข้ามาเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้จัดส่งให้บ่ได้ค่ะ เนื่องจากทางร้านขนส่งปิดจ้ะ มื้อนี้จะจัดส่งให้ทุกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ให้การต้อนรับและก็สนับสนุนคือเก่า โดยดีมาโดยตลอดจ้ะ ด้วยดีมาโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ส้มเนื้อส้มหมูกับแพ็คละ 100 คือเก่าจ้า ทุกอย่างแพ็คละ 100 มีค่าขนส่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่มีเก็บปลายทางจ้าพี่น้องจ้า ต้องขออภัยทุกท่านที่สอบถามเข้ามาว่าอยากเก็บปลายทางเนาะ ทางระบบขนส่งทางนี้เพิ่นบ่เปิดเก็บปลายทางจ้า ขนส่งที่เตยส่งสินค้าเนาะจ้า เตยสอบถามแล้วเพิ่นบ่เปิดเฮ็ดเก็บปลายทางจ้า ก็เลยบ่ได้ส่งเก็บปลายทางเนาะจ้า ต้องขออภัยหลายๆ จ้า ขอบคุณที่ยังสนับสนุนคือเก่า ขอบคุณหลายๆ จ้า อยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า